เลขที่บ่ไกลกันเลย ถ้าแม่นออกก็สิบ่ไกลกัน
หนึ่งมันออกเจ็ดสองเนาะ
อ่า ตอนแรกมันออกเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่
เจ็ดหนึ่งมันออกเจ็ดสอง
อ่า แล้วเลขมันก็มาบาทนี่มันสิบ่ไปไกลกันเพราะว่า บางเที่ย เมื่อกี้นี่แปดสามอาจเป็นเก้าสาม
เนี่ยนี่แล้วละแปดสามแล้วถึงมาออกสามแปดอีก
อ่าเพราะว่าออกสามแปดสามแปดสมัยที่กินออกสามแปดสามแปดแล้วก็มาอีหยัง แล้วก็มาสาม สามสามสามหรือสามเก้านี่แหละตอนนั้น นี่ละเลขที่บ่หนีไกลกัน แต่ว่าข่อยฝันบ่ได้ฝันอย่างอื่นข่อยฝันเห็นแต่เด็กน้อยคือเก่า
เด็กหน่อยก็สิมีหนึ่งส่วนตัว แล้วก็เดือนเดือนใหม่เนี่ยเดือนสิบเอ็ดพอดีอยู่
ฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายก็ไปยิงไม่ยิงก็อาจเป็นซีได้ล่ะ ข่อยตีทุกเที่ยแล้วข่อยตีเด็กน้อยไม่ยิงเป็นซีแต่ว่าเขาบอกว่าเด็กน้อยไม่ยิงตีเป็นอิหยังเป็นหนึ่งบ่
เออผู้หญิงก็หนึ่งก็ได้หนึ่งหนึ่งก็ได้หนึ่งสี่นี่แหละ
อืม นั่นละเพราะว่าเลขพวกนี้ไกลกัน
ก็บ่หนีไก่เกียเด้
อืม
ผู้ใดนะมาเกี่ยวเขาคือหลายคน
เพื่อนที่ไอ้กินเราเนี่ยไอ้ตามที่นี่ไม่ยอมจะเรียกด้วย
ไม่ใช่หนู
นี่ เลขเก้าสองสอง
อ่ะโอ้ยคุยสี่ สี่เก้าหนึ่งของไห้ สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง
อยู่บ้านเมียล่ะ บ้านนี้มานอนที่จังได๋มานอนฝัน ฝันขุดหลุมก็ยังเฮาเฮ็ดเฮียนนี่ล่ะฟังทางนี้สี่หลุมฟังทางนี้สี่หลุม ผู้เฒ่า มาบอกซ้ำนั่นล่ะ ก็เลี้ยวเลยงวดว่านึงหั่นมาบอกกันฝันว่ายายยายพิงย่าน่ะตายแล้วก็เราตายแต่โดนน่ะแล้วไปจังได๋บ่ฝันเห็นเรากับเด็กน้อยผู้หนึงไปหา ตีได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองตัวเดียว
อื
บ่ได้ซื้อบอกเมียซื้อก็บ่ซื้อ
ม ออกเสย
ฝันแม่นคักตัวกันว่าสันนะ
ออกซื้อ เอางวดนี้บอกจังไดเจ้าที่อยู่สวนนั่นล่ะ จิแม่นได้ผมบ่ได้ตีใส่ ตัวเดตีสองเก้าหนึ่ง ว่าแปดมันเก้าแปดแปดเก้ากันเป็นหลุมเปลี่ยนแปดมาละ
อืม
หลุมต้องแปดอยู่แล้วผู้ใส่ผู้เฒ่าต้องเก้าอยู่แล้วนั่นล่ะคนตาย
ฝันถือฝันแม่น งวดนี้เพิ่นก็เลยเล่าอีกก็เลยตีเลขออกมาให้จังซี่ล่ะค่ะ
เนี่ยเพิ่นตีมาให้
แต่พระอุทิศ
นั่นล่ะ
นี่ค่ะเพื่อนผู้บ่าวนอนหน้าด้วยค่ะ
เดี๋ยว
เพิ่นมาบอกโศกบอกลาภเฮาเนาะค่ะเนาะ บอกกลางป่าเขาเฮานี่ล่ะ
ฝันยังว่าฝันแม่นจังมึง มันฝันตีเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
<laughs> ฝันแม่นคักแม่นแน่ เกี่ยวเขาแล้วเหรอบ่พระอุทิศ
เครื่องถึงเครื่องทางเขาเมื่อแล้ว
จะได้เขาเมื่อไร
ฮ้อน
ซื้อแม่
<laughs> ฮ้อนแดดฮ้อน
เออเป็นซื้อของแม่
ได้โศกมานำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อผู้
นี่แหละขอน้ำเพิ่นแหละผู้เพิ่นฝันฝันว่าเป็นก้นหลุม
มันนั่น มันอยู่หลังนั่นอยู่ตรงหน้ามันบ่ได้เสียครับไฟเสีย
สี่หลุม ข้างละสี่หลุมแปดหลุมเพิ่นเลยตีมาสิ
ห่างละสี่หลุมมาติ
หอดหน่วยมัน
แปดหลุมมาติ
เป็นแปดหลุมแปดมันเป็นหลุมครับ
มันส องเดือน
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
เจ็ดร้อยกว่าบาท
หลุมเป็นแปดว่าซั่น
<laughs> อันเป็นแม่พิมพ์ตีแม่พิมพ์ก็เลยว่า
หลุมเป็นศูนย์แล้วเฮา
ศูนย์นั่นแหละ <laughs>
<laughs> เอาเพิ่นถือเพิ่นแปลแล้วเพิ่นถือเอา
เพิ่นถึงเนาะ
หนึ่งเพิ่นบอกกัน เมียเพิ่นเมียเพิ่นก็บ่ซื้อว่าซั่นว่า
อืมเพิ่นฝันมังหันเพิ่นกับตีเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแค่นั้น
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ออกเซยไปติงวดนี้งวดที่สองเพิ่นฝันเด้อ
นี่แหละครับ
เอฟ ซี ถ้าผู้เขามาอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่พิมพ์ผ้ารวยนี่เด้อค่ะมื้อนี้ก็พากันมาหน้ามาเกี่ยวเขานี่ละก็เลยได้โศกได้ลาภฝาก เอฟ ซี เนาะเพิ่นละมาเล่าความฝันให้ฟังค่ะ
ยังมามาเห็นเพิ่นพอดี
จ้ะ
บ้านเพื่อนเพิ่นออกมาพอดีก็เลยถามเพิ่นแม่นบ่แม่พิมพ์
เมื่อย แม่นเพิ่นเลยมาพอดีเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะก็เลยแบ่งปัน
ให้รวยๆเฮงๆมันๆไปนำกันเนาะ
ใกล้สิออกแล้วล่ะยังบ่กี่มื้อ
ยังจังมื้อ
<laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วแม่นบ่
เยอะยี่สิบเจ็ดแล้ว
แปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามวัน
สามมื้อด้วย
นี่แหละครับพามีพิมพ์มาเฮ็ดเวียกมา จมห่อนอยู่นี่ สิเข้าเมื่อ
เมื่อวานนี้แม่พิมพ์ขับรถมาแต่ไปธุระเนาะค่ะเนาะ ไปหาพ่อเฮา ไปหาพ่อจำไปท้ายถ้ำ กลับมาจังไดงูแลนตัดหน้ารถอีกแล้ว สามเทื่อแล้วจะสามครั้งแล้ว อ้าบ่แม่นสิโศกบ่แม่พิมพ์ว่าเดี๋ยวว่าสิเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ
เมื่อแล้วนี่แหละเขาก็เกี่ยวไปเกี่ยวอยู่เทิงๆปุ่น สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ